เชอรี่จัง
กินน้ำกินน้ำกินท่า ออกไปข้างนอกนะครับผม อรุณสวัสดิ์เช้านี้นะครับแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม โอเค ทิ้งแล้ว ข้างนอก ไปไปไป เนี่ย เข้าไป ยังอยู่ไหม ทุกอย่างยังอยู่ไหม เฮ้ย น้องนอกเลย มาถึงก็บรรเลงเลย สู้ตัวท่าน เราผมไปเอาต้นกล้วยมานะครับ เราก็จะแบ่งลงไว้นี่ แล้วก็เราจะเอาออกไปให้เชอรี่อีกด้วย อยู่นอกบ้านครับวันนี้ แบ่งลงไว้ กินกลางคืนลงอีกลงอีก <coughs> โอเค พอแล้ว เอาก้านมะพร้าวขึ้นเลย พุ่น ต้องพุ่น เติมด้วยก้านมะพร้าวครับผม จะส่งเสบียงไปข้างนอก <coughs> กินอาหารนอกบ้านวันนี้ <coughs> เจ๊ ทำความสะอาดนะครับผม เคลียร์ที่นอน วันนี้เอาออกนอกบ้านเลย เคลียร์ ยุงเยอะ เล่นทรายหนัก ทรายกระเด็นออกมาหมด ต้องตักออก ไปเดี๋ยวเนาะ เครื่องตัดหญ้านี่เนาะ เสียงแบบนี้
มันไม่แห้ง
อีดับดุแท้
ของใหม่
ซื้ออะไรไหม
บ้านใหม่ เป็นไง เอาตัดไปทำมาเสร็จครับ
ชายสีขาว เป็นชายสีดำ โอ้ย รื้อหลังคาทิ้งหมดแล้ว โอ้โห งานดินครับผม งาน <laughs> หนัก อาทิตย์ละครั้งว่านี่ แล้วก็มาเคลียร์ ไปไหน เอาไปไหน เอาไปไหนไกลแท้ ขึ้นไปทางขาวๆ เลย มึบหลุด คนออก ทราย 2 คิว กระจายไปทั่ว เสร็จแล้วก็จะพานางเข้าบ้านตัวนี้ ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว ออกกำลังคักมันนี่ เหงื่อแตก กวาดซ้ำๆ มันเห็นปูน โอ้ เอาแล้ว ใกล้เสร็จแล้วโอ้ถ้าให้ดีต้องฉีดน้ำล้างกวาดดีๆฉีดยาฆ่าเชื้อไปเนาะ อ่ะเดี๋ยวสักครู่จะไปเอาเข้าบ้านนะครับผม ไป ไป ฝากเข้าบ้านแล้วไป จะไปใบไผ่แกไป กินไส้บุญกินอะไรนะ บุญ เอาที่วันนี้ไม่กิน บน บนเลย บน กินไส้มากินดิ โอ้ยคือแล้วไปไปเข้าบ้าน เข้าบ้านเลย เอา เสียงรถไปไหนเข้าบ้านแล้ว เฮ้ย เนี่ยเอาไว้ข้างทางเลย ใบกล้วย สดสด ไปไปไป ตรงไปตรงไป มามา ตรงไปโอ้ใบไผ่นี่คือแอนออกมาไงเนาะนี่เนาะเซ็ตอีกแล้ว มา โอ้ยมันจะ กองมาทางนะ มา อยากจะไปฝั่งนู้นเลยมา ไป มา เอาลูดเด้อ นั่น <laughs> เร็ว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 ลูดรูด บ้าน อาบน้ำแช่เท้า เขียนคิ้วเกินตาขึ้นไหล <laughs> นะครับผม ยามเย็นยามเย็น เคลียร์สถานที่เรียบร้อย หมดฝนแล้วหมดฝนแล้ว เคลียร์ สะอาดราบรื่น มันต้องฉีดน้ำยาด้วยเนาะน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรสักอย่าง ยุงมันเยอะจะไม่เล่นได้ไงดิน ช้างกับดินมันก็เข้ากันอยู่แล้ว โอเคครับผม
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ